สวัสดีค่ะ ท่านกำลังรับชมตะวันออกทูเดย์ สถานีข่าวออนไลน์ 24 ชั่วโมง ติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ ตำรวจพัทยา จับหนุ่ม อุซเบกิสถาน ขนดอลลาร์ปลอมแลกเงินไทย สูญหลายแสนบาท เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2568 พันตำรวจเอกอเนก สะทองอยู่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา พร้อมด้วยพันตำรวจโทอรุณ สภานนท์ รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองพัทยา แถลงผลการจับกุมมิสเตอร์อิสกันดา คูจาฟ้าคอดคูด อักบาคูใจเฟฟ อายุ 31 ปี สัญชาติอุซเบกิสถาน พร้อมของกลางธนบัตรสกุลเงิน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาปลอม ฉบับละ 100 ดอลลาร์ จำนวน 30 ฉบับ ได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ใจกลางเมืองพัทยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากร้านรับแลกเงินแห่งหนึ่งในพื้นที่เมืองพัทยา ได้แจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินำเงินดอลลาร์มาแลกเป็นเงินไทยประมาณ 80,000 บาท และภายหลังตรวจสอบพบว่าเป็นธนบัตรปลอม เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยา จึงได้รวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด และเอกสารแสดงตัวบุคคลของผู้ต้องสงสัย ลงพื้นที่สืบสวนจนกระทั่งทราบว่าผู้ต้องหาพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และสามารถติดตามจับกุมตัวได้ พร้อมของกลางเป็นสลิปแลกเปลี่ยนเงินตรา2ใบ และธนบัตรดอลลาร์สหรัฐอเมริกาปลอมที่ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพาย จากการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่า ได้นำธนบัตรดอลลาร์ปลอมดังกล่าวมาจากประเทศตุรกี เพื่อนำมาใช้จ่ายในประเทศไทย โดยมีแผนจะนำไปแลกเป็นเงินบาท เพื่อใช้ในการท่องเที่ยวและใช้จ่ายส่วนตัวในชีวิตประจำวัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวมิสเตอร์อิสกันดา คูจา พร้อมของกลางธนบัตรดอลลาร์สหรัฐอเมริกาปลอม มูลค่า 3,000 ดอลลาร์ และหลักฐานจากกล้องวงจรปิดส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีในข้อหามีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งธนบัตรปลอมของสหรัฐอเมริกา ซึ่งตนได้มาโดยรู้ว่าเป็นของปลอม ตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป